ตอนนี้หกโมงกว่านิดๆร้านเริ่มเปิดกันแล้ว เทียบรากบัวค่ะ
จะน้ำลำไยจ้าโบเกียจ้าแต่กล้วยน้ำมะพร้าวบัวลอยน้ำชิ้นมีนะจ๊ะ
จ้า ค่ะ
เก๊กฮวยจับเลี้ยงราดดีกระเจี๊ยบ
ผักสดก็มีค่ะ กาดดอง น่ากินมาก มาละลูกบักเอฟเลย เสื้อผ้าก็มีค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน นี่แค่ช่วงเช้าคนก็เดินกันเต็มแล้วค่ะ ร้านผักสด มะนาวตะกร้าเท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบได้สามสองหกสองสิบลูก สิบลูกยี่สิบโอเค เดี๋ยวย้อนกลับมาเอา ร้านนี้เราก็ซื้อประจำ ผักสดสด ผักสลัดค่ะ สนใจ โอ้อันนี้แก้วขมิ้นยี่สิบบาท นี่ ม่วงแก้วขมิ้นนะลูกเบลอเลย วันนี้โลละยี่สิบบาท เขียวเสวยสามสิบ แก้วมังกรสามห้า โอเค ของหนักเดี๋ยวเราค่อยมายก มังคุดสี่สิบห้า ส้มโชกุนเจ็ดสิบ ฝรั่งกิมจู สี่สิบ เงาะสี่สิบตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านผลไม้ ซื้ออะไรคะคุณชาลี
มึงจะซื้ออะไรก็มึงกินเบื่อแล้วซื้อมะละกอ ของนี้ไม่เบื่อ <laughs> งั้นนี้กินตลอด
ตอนนี้ตั้งชาลีเอ่อฉายาคุณชาลี ชาลีกล้วยน้ำว้า
อย่างอะไรก็เปล่า
แล้วก็ มีอะโวคาโด
ลูกไหนเหรอลูกไหนใส่พริกเกลือด้วยเหรอ
ไหน ไหนลูกไหน
ไหนนี่ไง
ลูกไหน ไหน ลูกไหน แอปเปิ้ลแปดลูกร้อย
โต๊ะ
สนใจเนี่ยนะ สนใจเนี่ยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ส้มโอขาวน้ำผึ้งแกะให้เสร็จเลย ทุเรียนนี่หมอนทองใช่ไหมคะ ในแพ็ค
หมอนทองอ่ะ
สามร้อย
งวดที่แล้วขายไปร้อยยี่สิบวันนี้ร้อยแปดสิบแล้ว
ส้ม
ทั้งหมดเท่าไหร่
ต้นโตเค็มหกร้อยห้าสิบ อันนี้ใช่ข้าวโพดเทียนไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
เทียนเทียนอยู่ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
ธรรมดา
เหรอ กำเท่าไหร่จ๊ะ
เทียนสามสิบค่ะธรรมดา
สามสิบนะ ได้สี่ฝักใช่ไหม
อันนี้ยี่สิบห้า
อ่า โอเค อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้ธรรมดา เป็นข้าวเหนียวป่ะ น่าจะใช่ ข้าวโพดข้าวเหนียว โอเค เดี๋ยวค่อยมาหิ้ว สับปะรด หั่นให้เสร็จเลย ผลไม้อีกแล้วค่ะ ม้าม่วงเต็มไปหมดเลย มีพวงมณีด้วย โลละร้อยยี่สิบ อืม น่าสนใจ น้ำดอกไม้ โลละโลโลละห้าสิบ ข้าวเหนียวมูนค่ะ ครึ่งโลแปดสิบ ถุงละสี่สิบ โอเค ร้านส้ม อืม โชกุนโพเรือ โลละหกสิบเท่ากันกับร้านเมื่อกี้นี้ โอเค อือหือ สวยงามมาก
แม่สวัสดีครับเชิญครับ
อันนี้คือใบเตย
ว่างๆเชิญเลือกเลยครับ
จัดให้ดูสวยงาม
เหมือนเดิมนะครับ อร่อยมากค่ะ
โอ้ ผลไม้หายากๆก็มีให้กินนะ ลูกว่าเราเขียนลูกว่า อันนี้หม่อน <laughs> ตะลิงปิง มะขามป้อม ลูกตาลอ่อน ถุงละหนึ่งร้อย มีกล้วย มีมะม่วง มีขนุน ขนุนที่แกะแล้ว ยี่สิบบาท อันนี้เป็นโซนผลไม้นะคะ ชมพู่ ชมพู่ก็จะราคาสูงหน่อย เจ็ดสิบบาท โอ้ นี่ฝรั่งอะไรลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้ฝรั่งยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
แป้นสีทองครับแป้น
แป้น แป้นสีทองโลละสามสิบบาท
ครับเจ็ดสิบครับ ผู้เจ็ดสิบครับราคาเดียวเลย
ตอนแรกคิดว่าพริกกะปิ อ๋อ น้ำปลาหวาน ก็คือ ร้านนี้ขายมะม่วง ขายมะม่วงแล้วก็ทำน้ำปลาหวาน จำหน่ายด้วย ข้าวโพดคั่ว
กี่ลูกดีครับ
อืม
เอาแบบนึ่งมันไม่นึ่งฮะ
ปะจาง นี่ร้านติ่มซำภูเก็ต ชิ้นปลาค่ะ อย่างกลมสี่สิบ ถ้าอย่างแบนก็หกสิบ ร้านนี้ซื้อประจำ อืม
แวะก่อนได้เลือกก่อนได้ครับ
เลื่อนเป็นวันพฤหัสอาทิตย์หน้า นี่ขนมตาล
พี่แดงสวัสดีค่ะหนูไปเล่าให้เฮียฟังเฮียบอกแหมหน้าเตะนะ
เลือกดูก่อนได้ครับ
<laughs> ชิมแล้ว อันนี้เคยชิมแล้ว
ขนมตาลขนมกล้วยครับขนมมันม่วงด้านนี้นะครับ
เขาบอกว่ายังอยู่ยังถามคุณต่ออีกนะว่าแข็งแรง
เลือกดูก่อนได้แวะก่อนได้ครับ
ทำใหม่ๆเลยค่ะ
แวะก่อนได้เลือกดูก่อนได้ครับขนมตาล
สาคูไส้หมู อันนี้คืออะไรจ๊ะ
จ้าหนุ่มผู้ชาย
กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายสดเนาะ
หม้อสาคู
โอเค ตอนนี้เราขอเก็บวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ทุกร้านก็จะมาทำกันสดๆใหม่ๆที่นี่เลยค่ะ โดยปกติแล้วขายกันถึงกี่โมงคะ ตลาดนัดที่เนี่ยค่ะ ขายกันถึงกี่โมงคะ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงก็วายแล้วเนาะ อ่า สิบโมงครึ่งก็วายแล้ว
มีทุกชั้นอ่ะเปรี้ยวหวานแล้วก็น้ำใบเตย เขาเก็บปลาสองถุง
อืม เนี่ย อ๋อ ร้านนี้ทำแบบผักสุกแล้ว เจอบางร้านทำแบบผักยังดิบๆอยู่อ่ะ กินแล้วมันจะแบบเหม็นคิ้วเหม็นคิ้วหน่อยอะเนาะ อ่าอันนี้ดีทำแบบสุกเลย
อะไรนะ
บางร้านนะคะเขาจะใช้แบบผักสดอะค่ะ กินแล้วมีความรู้สึกมันยังเหม็นขิวอยู่
อะไรอ่ะ
อันนี้ใช้ผักสุกแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ร้านกุ้ยช่าย เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ทอด น้ำเต้าหู้ ตัวนี้ก็กับข้าว เครื่องข้าวต้ม นี่ก็ร้านของแห้ง อ๋อ มีดอกเกลือด้วย
อย่ามาเหมาเขาอย่ามาเหมาเขา
ตาลมะพร้าวแม่กลอง กะปิ <laughs> เมื่อก่อนซื้อปลาเนี่ยไปยังกินไม่หมด
อร่อยมากค่ะปูอัด
<laughs>
อลาสก้านะคะ อร่อยค่ะ
เคยกินละ อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยเดียวป่ะ
ร้อยหนึ่งอุ้ย
ครึ่งโลเอาไปเลยค่ะ
โอเค ไข่ปลาดุก หมูแดดเดียว
กุ้งหวาน
กุ้งหวานกล่องละ
สองร้อยจ้ะสองร้อยยี่สิบคิดสองร้อย
สองร้อย โอ้นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลย มีน้ำจิ้มให้ด้วย ร้านนี้ไซส์ใหญ่สะใจมาก ซูชิ ซูชิห้าบาท สิบแถมหนึ่ง สิบก็คือห้าสิบ ห้าสิบแถมหนึ่ง โอเค ข้าวต้มมัดนี่น่าจะอร่อย
อร่อยค่ะ
เมื่อวันหนูกลับมา ข้าวต้มมัดขายดี วันนี้กุนเชียงเจ๊เล็กเท่าไหร่จ๊ะ
จ๋าอ่าสองเก้าห้าค่ะ
สองเก้าห้า
ไข่เค็มยี่สิบนะคะ
มีหลายอย่าง เห็นเหมือนมีอะไรร่วง ทำอะไรร่วงแผ่นอะไรร่วงอ่า
อ๋อขอบคุณค่ะจัดใจใหญ่ ข้าวไข่เค็มหกฟองอ่ะเลือกเอาเลยเลือกเอาอันนี้ค่ะนี่ค่ะ
ปลาส้มเพชรบูรณ์ อันนี้เราชิมแล้ว ก็อร่อยอยู่ มีปลากรอบ ปลาส้มทอดให้เสร็จเลยก็มี เมี่ยงปลาทู ก็ร้านอาหารเหนือ ไส้กรอกปลาแนม นี่ ไส้กรอกปลาแนม จ้ะ ใครชอบแบบนี้เชิญได้เลยนะคะ อร่อยค่ะร้านนี้
เชิญนะคะ
จ้ะ แหนมเนือง จัดเป็นแพ็คเป็นชุดสำเร็จเลย ร้านน้ำ ก๋วยจั๊บน้ำข้น เนี่ยค่ะ อ๋ออันนี้คือน้ำพริกกับน้ำกินกับขนมจีน
ใช่ค่ะ
น้ำพริกน้ำยาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไม่หิ้วเดี๋ยวขากลับค่อยมารวบทีหลัง
รับไหมคะ เดี๋ยวมาดีกว่า เดี๋ยวเอาของ
ร้านบะหมี่หมูแดง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสูตรเบตงอันนี้สูตรเบตงอืม
บะหมี่ไม่ค่ะมีเบตงจ้าบะหมี่เกี๊ยวหมูเดี๋ยวนะคืะ
อ ม
อันนี้ต้องแปะหน้าร้าน
สูตรเบตง
น้องกันเหรอ
ถึงละ ร้านประจำของเรา เอาต้มยำขาหมูสองถุงค่ะ
ต้มยำขาหมูสองแม่
เออขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบนลูก เออนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องไปปริ้นมาให้ใหม่นะ
เดี๋ยวมารับนะเดี๋ยวค่อยมาหิ้ว
ค่ะค่ะ
แม่แต่เป็นแค่ห้าวันก็ ของแม่หายไวห้าวันก็หายแล้วของแม่
หมูทอด
ก็เลยหยุดยาวเพื่อความชัวร์ไปเลย
เจ๊แหม่ม เห็ดเข็มทองทอด อืม
เอาอะไรบ้างคะ
อ๋อใช่จริงๆด้วยมีมันทอดมีกล้วยทอดด้วย หมูสวรรค์ ป้าจ่างกล่อง <laughs> เจ้านี้ก็บะหมี่หมูแดง กล่องสี่สิบเองเหรอ อืม ถูกอ่ะ จัดให้เป็นกล่องเรียบร้อย นี่ก็ร้านแกง
อะไรนะครับ
ใกล้หมดแหละ ร้านแกง กินอะไรดีวันนี้ อร่อยเหรอ อยากกินหอยขม เดี๋ยวค่อยมาออเดอร์แล้วกัน อื้อหือ เนื้อเค็ม
สวัสดีครับ พี่อะไรดี
อืม อันนี้คือ
น้ำครึ่งโล ไม่ต้องแช่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์
อันนี้คือ
เนื้อสวรรค์จ้ะ
เนื้อสวรรค์นะ อ่ะโอเค อันนี้ถุงหนึ่ง ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวดำสองถุง
เอาเนื้อด้วยนะสวรรค์
เอาเนื้อสวรรค์ถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวดำสองถุง เดี๋ยวมารับนะคะ
ครับผม
ขอเก็บรายละเอียดแป๊บหนึ่ง ต่อไปก็ร้านทอดมัน ทอดมันห้าสิบจ้ะ ดูซะก่อน ทอดทีขนาดนี้นะ ยังไม่หิ้วนะ เดี๋ยวค่อยมาหิ้ว ไก่ย่างบางตาล
รับไก่ย่างไหมคะ
มาจากบ้านโป่งราชบุรี
โอนเงินได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เป็นตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เป็นตัวสองร้อยค่ะพี่
สองร้อย
โทษทีนะคะ
จ้ะ แล้วถ้าปีกไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ปีกไม้สี่สิบค่ะ หมึกมีสแกนเลย
สี่สองแปดสี่สามสิบสอง ร้อย ร้อย
ห้าสิบนะ
อันนี้คอใช่ไหม
พี่ผู้ชายรับแบบไหนคะ
คอ
ปีกสองครับ แล้วก็ไก่ครึ่งตัว
ร้อยยี่สิบ ปีกดีกว่าชอบกินปีกเอาปีกสามไม้ ใส่ถุงไว้นะ เดี๋ยวมาเอา <laughs> น้อยอาหารเหนือ วันนี้น้อยก็จัดเร็วนะ วันนี้เราค่อยๆเดินมาช้าๆ ปกติน้อยจะจัดช้ามากเลย เป็นอาหารเหนือที่กินแล้วติดใจ เขามีไส้อั่วด้วยล่ะแต่ไส้อั่วเขายังไม่ออก
ไส้อั่วมีเหรอ
อืมนี่ไงอยู่ในหม้อนะคะ ส่วนมากเราจะกินไส้อั่วเห็ด
หกสิบบาท
พี่น้อยเขาจัดเสร็จแล้ว แต่ร้านนี้แหละ วันนี้มีซุปขนุนไหมจ๊ะ มีคนคุยกับเราบอกว่าอยากกินซุปขนุน เอาซุปขนุนแล้วก็เอาหน่อไม้ อันนี้อะไรจ๊ะ
แกงแค
เอาแกงแค แกงแคซุปขนุนแล้วก็หน่อไม้
หกสิบ แล้วจอผักกาดอะไรกี่ถุง แกงแคสองถุงแล้วก็
ไม่ไม่ถุงเดียว
อ๋อ
อย่างละถุงลูก
ถ้างั้นจอผักกาดถุงละสี่สิบอะครับเป็นสี่สิบบาท
สองร้อยบาท เปรี้ยวแล้ว น้อยเขาก็จะยุ่งยุ่งอยู่ทางด้านหลัง ตอนนี้ ปลานึ่งมะนาว นึ่งกันให้เป็นตัวตัวเลย นี่ก็ปลาแซลมอน จ้ะปลาดุกฟู นี่ก็จะร้านข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เจ๊โซพี่นะ
อ้าวของแกเอานี่ เอาเก่านะ
เอาเปล่าๆนะ
เท่าไหร่อ่ะถุงหนึ่ง
ห้าสิบ
อ๋อห้าสิบ นี่อย่างนี้ห้าสิบ
อันนั้นหกสิบ
อ๋อหกสิบละ นี่ห้าสิบอ่ะ เอาอีกถุง
นี่นี่แล้วก็
เอาอีกถุง
ห้าสิบบาทอีกถุงหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เราเคยซื้อแล้ว มันคล้ายๆแกงแต่เราจำได้ละอ่ะลาบเห็ด
ลาบค่ะลาบไม่ใช่แกงนะพี่ลาบเห็ดน้ำเห็ด
ใช่วันนั้นซื้อไปกินทิ้งแล้ว
โอเคเอาสองถุงแล้วกัน
จ้าจ้า
แต่ลืม ลาบเห็ด ร้านหมูสด หมูสดก็มี
แก้ว
นี่ก็ร้านปลาสด ปลาหมึก ไซส์นี้ สามร้อยหกสิบ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้เมื่อกี้จ่ายมาแล้ว
ธรรมชาติ สี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้ลดได้ยี่สิบค่ะ
พันพันกับแปดสิบบาท
ไซส์จัมโบ้เลย
พันร้อยเอง
จัมโบ้พันหนึ่งร้อย ไหนดูวัดเอากับมือ โอ้ โอ้ พันหนึ่งร้อยเอง ปูม้า สามร้อยหกสิบ ด้านหลังก็มีแผนกทำให้ด้วย โอ้ นี่อันนี้ใช่ปลาโฉมงามไหมคะ ปลาตัวเนี้ย ใช่ปลาโฉมงามไหม เบลอเลย ปลานกแก้ว เออ มีการขโมยของกันเกิดขึ้น ดูเลย
ชิ้นนี้เท่าไหร่
อืม เอาปลาอินทรีค่ะ ปลาอินทรีหั่นให้ละ ถ้าลักษณะเงี้ยจ้องมาเอาอยู่แล้วเขารู้เนี่ยว่าเราขายเวลาคนยุ่งๆ อ่ะเราเอาชิ้นหนึ่ง
ขอบคุณมากเลยนะ
เท่าไหร่จ้าชิ้นนั้น
เท่ากันเท่ากับเขาร้อยห้าสิบเหมือนกันลูก
อืม
ขอบคุณนะลูกนะ ที่นี่มันงงไปหมดเลย
ปลาอินทรีใช่อืม
นี่มันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ข้างนอก
อ๋อหยิบเอาเนื้อปูไป เนื้อปูเนี่ยเหรอ เนื้อปูแพงด้วย คนเราเนาะ หมดแล้วค่ะ ตลาดนัดจะ อนุญาตให้ตั้งหนึ่งล็อก ปิดหัวท้าย ตรงนี้เป็นร้านต้นไม้ เออ ไปหาต้นไผ่ดีกว่า ปิดที่ไม้สวยๆแล้วกัน โอเค เสร็จละ บ๊ายบาย ซื้อต้นไผ่ ไปไว้ให้แมวกิน ต้นหนึ่งยี่สิบบาท จ้ะ ไป ต่อไปก็ เดินกลับย้อนกลับไปรับออเดอร์ที่สั่งไว้ จบแล้วค่ะ ใครสนใจก็แวะเวียนมาได้นะคะ สินค้าดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพค่ะ ตลาดนัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ ซื้อเสร็จแล้ว พอเริ่มสายคนก็เยอะขึ้นนะ